ก็มาพบกับ Harley-Davidson Sportster Iron แปดแปดสาม
ปี สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ
พี่พี่เชียร์เป็นคนคุมงานทั้งหมด
ลองเอานิ้วลูบดูเนี่ยครับ ไม่คมนี่นะครับ จะเป็นชุดไฟท้าย Kodlin นะครับ จะเป็น ทรี in วัน ก็คือเป็นเลี้ยวหรี่เบรกนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการรีวิวสินค้าและบริการต่างๆภายในร้าน Benzol Cycle วันนี้ต้าค่ะ
เติ้ลครับ
นี้ก็มาพบกับ Harley-Davidson Sportster Iron แปดแปดสาม
ปี สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ คันนี้นะครับก็จากที่คุยกันแรกๆนะครับทำหลายอย่างมากเลย อย่างแรกเลยหลักๆนะครับเขาอยากทำท้ายสั้นให้แต่งเป็นแนว chopper bobber เนาะอย่างแรกเลยที่เป็นมาตามอายุเนาะอย่างเช่นยางอ่าเปลี่ยนไปด้วยนะครับ
อืมเปลี่ยนยางด้วยเปลี่ยนข้างหน้าข้างหลัง
อันนี้ลูกค้าเลือกใช้ใช่ครับเลือกใช้เป็นตัว Michelin Scorcher สามสิบเอ็ด นะครับมีตรา Harley นะครับแล้วเราก็มีจำหน่ายเลยเป็นตัวแทนนะครับถัดขึ้นมาจะเป็นตัวโช้ค เสื่อมไปตามสภาพการใช้งานและตามปีรถนะครับเปลี่ยนสปริงเป็น Progressive ครับตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ จากที่คุยกับลูกค้าเนี่ยก็คืออยากให้มัน flow ขึ้นอากาศถ่ายเทดีขึ้นนะครับลูกค้าเลือกยกถัง หนึ่งจุดห้า นิ้ว นะครับ
อ๋อก็จะไม่ได้สูง
ใช่ไม่ได้สูงมากครับเก็บสายไฟใต้ถังนะครับเพื่อที่จะให้อากาศใต้ถังเนี่ยมัน
มากเนาะ
flow แล้วก็กันตัวสายไฟเนี่ยไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะ
ในเมื่อยกถังแล้วก็ต้องมีย้ายคอยเปลี่ยนสายหัวเทียนด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็อันนี้ลูกค้า request มาอีกหนึ่งข้อก็จะเป็นตัวย้ายเรือนไมล์
อืม
อ่าตัวนี้จะจับตัวกระบอกโช้คด้านบนนะครับ
การทำงานต่างๆของช่างเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะแล้วก็รถสวยเสร็จสวยจบเป็นยังไงงานเนียนแค่ไหนเดี๋ยวติดตามในคลิปได้เลยค่ะ
Iron สองพันสิบห้า ครับ
เป็นตัว แปดแปดสาม นะครับ
ครับผม คันนี้มาทำอะไรครับ
คือโจทย์ของลูกค้านะครับ อยากได้ท้ายที่มันตัดนะครับ ก็คือโชว์โชว์ยางหลังให้มันดูใหญ่ ให้มันดูแน่นนะครับ แล้วก็เน้นสีดำด้วยนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ไส้สปริงโช้คหน้าเป็นของอะไรนะ Progressive
อ่า Progressive ครับ
อ่า Progressive เป็นของ ยู เอส เอ
ครับผม
อ่า แล้วก็ชุดซีลน้ำมันซีลกันฝุ่นตรงนี้เปลี่ยนยกชุดนะครับ เพราะว่าด้วยสภาพปีเก่าของรถแล้วนะครับ
มันมีเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนซีลทั้งชุดนะครับ เพราะว่าบางทีซีมันอยู่ในนั้นนานแล้ว ถ้าใส่เอาของเดิมใส่เข้าไปอ่ะมันอาจจะรั่วได้ เพราะมันเสื่อมสภาพ ไหนๆก็เอาออกมาแล้วครับ ก็เลยอยากให้เปลี่ยนไปเลยดีกว่า ซีลน้ำมันจะได้ไม่รั่วนะครับ ล้างกระบอกสะอาด เปลี่ยนซีลใหม่แล้วก็ใส่น้ำมันใหม่เข้าไปเลยครับผม ด้านบนขึ้นมาหน่อยครับ ก็จะเป็นทรง drag นะครับ เป็นแฮนด์ที่แบบไม่มีความสูงเลยขนานไป
ก็ลูกค้าอยากได้ด้านบนโล่งๆเนาะก็เลยย้ายตัวเรือนไมล์มาด้านข้างนะครับ จากกระบอกโช้คด้านบนตัวประกับแฮนด์นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นของ drag นะครับ เรียบๆเงาๆนะครับ เปลี่ยนไฟเลี้ยว drag ด้านหน้านะครับ ตัวสินค้าขายดีของร้านนะครับ แล้วก็รายการต่อมาเป็น
ยกถังครับ
อ่า
ก็จะมียกถัง หนึ่งจุดห้า นิ้ว แล้วก็ย้ายคอยด้วยนะครับ แล้วก็มีสายหัวเทียนใหม่เป็นยี่ห้อ Taylor ครับผม
สายเส้นใหญ่กว่าเดิมนะครับนำสายไฟได้ดีกว่าเดิม
ตรงนี้ลูกค้าถามมาเยอะมากเลยว่า มันดีขึ้นยังไงครับเติ้ง
ข้อดีเลยก็คือมัน flow อากาศได้มากขึ้นนะครับ ด้านล่างปกติมันจะมีแค่พลาสติกปิดกั้นตัวสายไฟชุดใหญ่เอาไว้ กับตัวฝาข้อฝาสูบ ซึ่งมีความร้อนสะสมมากในเวลาที่เราขับในเมืองหรือว่าขับเป็นระยะเวลานานนะครับ การเก็บสายไฟขึ้นไปเนี่ยมันช่วยในเรื่องของอากาศที่มัน flow ขึ้น แล้วก็ความสวยงาม
อายุการใช้งานของสายไฟเนี่ยนานขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับนานนานขึ้น เพราะว่าปกติเนี่ยสายไฟมันทนความร้อนได้ไม่เยอะเนาะมันจะกรอบแล้วมันก็จะเสื่อมสภาพในที่สุดนะครับ
ถ้าดูด้านล่างนะครับคันนี้จะเปลี่ยนตัวชุดพักเท้ามา
ใช่ครับของ แปดแปดสาม เดิมแล้วจะเป็นตัว middle word นะครับ ก็จะนั่งให้มันชิดขามันชิดขึ้นมานิดนึง ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นตัวชุด forward อ่า forward control ถ้านั่งเปลี่ยนเลยนะครับถ้านั่งเปลี่ยนเลย ดูเก่าขึ้นนะครับ แล้วก็เรามาดูช่วงท้ายกันตัวนี้ยังไงครับ
ตัวนี้นะครับคือก่อนจะทำได้เนี่ยมีการคุยกับลูกค้าเยอะมากๆ เพราะว่ามันต้องเลือกระยะตัดที่แน่นอน มันทำไปทีเดียวเนี่ยคือเสียแล้วเสียเลย เพราะลูกค้าเลือกที่จะเอาท้ายเดิมตัดนะครับ คือไม่ได้เอาของแต่งมาให้เราใส่นะเขาท้ายเดิมของตัวรถตัดเลย
อ่า
ซึ่งถ้าเบิกใหม่ที่เนี่ยมูลค่าราคามันน่าจะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆประมาณนั้นนะครับ เบิกศูนย์ แต่ตัวเนี้ยพอของเดิมมาตัด มันก็ต้องมีเงื่อนไขที่ว่า จะตัดยังไงตัดแล้วมาทรงแบบไหนนะครับ เราก็มีการคุยมีการ fitting กันแต่กับลูกค้าอย่างแน่ใจแล้ว เราก็เริ่มมีการตัดโดยที่พี่เคียร์เป็นคนคุมงานทั้งหมด เก็บสีมีการเจียด้วยนะครับ เพื่อลบความคมจากรอยตัดออก
ลองเอานิ้วลูบดูเนี่ยครับ ไม่คม
ด้วยความมันเป็นของเดิมโครงสร้างเดิมอะครับมันแข็งแรงนะ อ่ะตัวนี้พอไฟมันหาย อันเนี้ย เราจะไม่ค่อยเห็นคนอื่นทำ
มันเป็นโจทย์เพิ่มเติมที่เราเพิ่มขึ้นมา อ่า
ใช่เราเราได้รับเพิ่มมาว่าอยากให้ไฟมันเล็กๆเริ่มเหมือนแทบไม่มีเลย แต่มันสว่างมากนะครับ
ใช่ครับ
ตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู
นี่นะครับ จะเป็นชุดไฟท้าย Kodlin นะครับ จะเป็น three in one ก็คือเป็นเลี้ยวหรี่เบรกนะครับ
โดยรวมเราก็มาอธิบายกันไปแล้วนะครับ ว่าวันนี้มาแต่งโดยใช้ชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ โดยแต่งรวมๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับเติ้ง
เขาเรียกว่าแนว muscle นะครับ muscle แข็งแกร่งดุดันประมาณนี้ครับ
สรุปภาพรวมคันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ ท้ายสั้นแฮนด์แดก
ใช่ครับ
ย้ายเรือนไมล์นะครับ ก็จะดูหมอบๆหน่อย ส่วนต่อมาคือ สมรรถนะ performance มาแล้ว ที่วันนี้เราก็ดูแลด้วย
ใช่
พูดถึงเรื่อง performance ครับเติ้งวันนี้เราได้ดูแลเขาเพิ่มเติมก็คือ
ครับ
คันนี้มาเป็นไส้กรองเดิมอยู่เลย
ใช่ เป็นไส้กรองกระดาษด้วย
แล้วยัง ยังไม่ได้จูนด้วยครับ
อ่า
หลังจากที่ทำการจูนไปแล้วเนี่ย เสียงเปลี่ยน รอบมา เติ้งไปลองขับมาบอกลูกค้าหน่อยเป็นยังไง
คืออันดับแรกที่มาเนี่ยเอารถไปลองนะ ด้วยด้วยทุกอย่างเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้เป็น stage หนึ่ง อัตราเร่งมาช้ากว่าเดิม ตอบสนองช้าแต่รอบเดินเบามันสูงเกินสูงเกินไปนะครับ แล้วก็มีอาการท่อตดด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นไส้กรอง high flow เราใช้กล่องจูนของแบรนด์ไฮ Fuelpak สาม หลังจากที่เราจูนแล้วเนี่ยครับ อัตราอัตราเร่งดีขึ้น รอบเดินเบา smooth กว่าเดิมนะครับ แล้วก็ การต่อเกียร์ ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีอาการตดแล้วไม่มีอาการสะดุดแล้วนะครับ
ทางทีมงาน Benzol Cycle ก็ขอฝากร้านด้วยเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ
Facebook Live Official
YouTube Channel ครับ แล้วก็ ไอ จี
อ่า
ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผม
ครับผมเราสองคนนะครับ ผมเติ้งแล้วก็รักนะครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ